ฟองน้ำแต่งหน้าจากช็อป ดี ไอ วาย ค่ะ สำหรับมะตูมแล้วหนักไปว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้โอเคมันเข้ามือแล้วมันก็ไปเรื่อยแล้วมันก็ดุกดิกแล้วมันก็ไหลยาวอันนี้เขาน่าจะแบบมาให้จับอย่างนี้เนาะใช่ปะ
ว่าฉันว่าน่าจะใช้ส่วนนี้ว่ะเนี่ย
กูไม่ใช่ใช้ส่วนนี้สิ
แต่ว่า อันเนี้ยมันซอกตามตรงนี้
ใครจะมาใช้ส่วนทู่อีปาก็ต้องใช้ส่วนแหลม อันนี้ไม่วอกไม่ลอยดูเหมือนไม่ได้แต่งทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติที่สุดเฮ้ยแกไม่เล่นนะ
อืมอันนี้เนียน
สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง YouTube ดีเจมะตูมนะครับผมกลับมาเจอกันเลยฮะกับรายการทุบตามตูม วันนี้นะคะมะตูมจะมาทุบอะไรบ้างนะคะนี่นะครับจะเป็นฟองหรือว่าฟองน้ำแต่งหน้าจากช็อป ดี ไอ วาย ค่ะ ซึ่งช็อป ดี ไอ วาย เนี่ยนะฮะบอกเลยว่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อ่ะเขามีฟองน้ำแต่งหน้าเยอะมากหลายแบบและหลายราคามากๆมะตูมอ่ะเลือกมาทุบแบบที่มันราคาใกล้เคียงกันนะฮะมาดูซิว่ามีอะไรเหมาะกับใครเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนแบบไหนฟองน้ำทรงไหนชนิดใดใช้งานง่ายเกลี่ยออกง่ายจับง่ายเรามาทุบด้วยกันตรงนี้เลยครับราคาจากช็อป ดี ไอ วาย อยู่ที่สิบสี่บาทสีฟ้านะคะที่เลือกหยิบมาความยืดหยุ่นก็คือเหมือนฟองน้ำปกตินั่นแหละผิวสัมผัสจริงๆปกติแล้วฟองน้ำมันเป็นทรงนี้เหรอวะอ๋อเขาอาจจะให้มันเพื่อกระชับมืออย่างนี้หรือเปล่าตุ้มรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ได้สองฝั่งนะเอางี้เรามาลองดูก่อนว่าใช้ได้ไหมมาดูซิอันนี้รีวิวแบบให้เห็นจัดเต็มไปเลย เฮ้ย สวัสดีจ้า เราจะเริ่มที่อันแรกด้วยกันเลยนะครับนี่น้องสิบสี่บาทฉันจะใช้คำว่าน้องราคานะน้องสิบสี่เราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะดีไหมอ่ะโอเคมะตูมขออนุญาตใช้ส่วนตัวเลยนะจริงๆอ่ะเมคอัพที่มะตูมเลือกนำมาวันนี้ก็คือของอ่า Charlotte Tilbury นะครับมันเป็น Airbrush Flawless ก็คือนวัตกรรมของเมคอัพอันเนี้ยเขาบอกถ้าเกลี่ยดีอ่ะเหมือนเราพ่นเลยเราต้องลองกับเมคอัพแบบนี้เว้ยเพื่อจะได้รู้ว่าฟองน้ำมีประสิทธิภาพไหมเพราะว่าอันเนี้ยเขาเหมาะสำหรับการปกปิดทางหน้าไม่ใช่เฉพาะใต้ตาหรือเฉพาะริ้วรอย no อันนี้คือเขาได้ทั้งหน้าเลย จับด้านไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยนี่ก็จะวอร์มไปปุ๊บ นี่จริงๆมันก็โอเคอ่ะมันก็เป็นฟองน้ำปกติแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าอยู่บนหน้าเราแล้วมันจะเนียนไหมโอเคเริ่ม แตะไปที่หน้าอย่างนี้ก่อนอ่ะโอเคลองดูซิว่า คืออันนี้กินเนื้อนิดนึง ให้รีวิวตอนนี้เหรอเมื่อยไม่โอเคมันควรจะมีฟองน้ำนวัตกรรมที่แปะและให้มันแบบเดินเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอ่ะดูอย่างเงี้ยอันนี้เมื่อยอ่ะ สำหรับมะตูมแล้วหนักไปว่ะ คืออีปาร์คมันเป็นคนแต่งหน้าเป็นไงกูก็มึงกูทำไม่ได้ว่ะ
มึงมันจะต้องอันนี้ก่อน
เห็นไหม กูทำไม่เป็นอ่ะคือวันนี้คุณปาผู้จัดการที่เขาเป็นคนที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมฉันมาเขาเดินเข้ามาบอกว่าอีตูมมึงใช้ผิดวิธีนะฟองน้ำมึงต้องเอาการไป warm ในน้ำก่อนแต่ตอนนี้ตูมรู้สึกว่าหน้ามันหนักไปด้วยฟองน้ำอันเนี้ยมันหนักมันไม่กระจายอ่ะ อะไร เออเอออันนี้ก็หนักมืออีปาค่ะ มึงมันเป็นปื้ดอ่ะ
มันไม่ได้แล้วมันต้องเอาใหม่
อันแรกถือว่าไม่เคยรีวิวแล้วงงขนาดนี้อันนี้ไม่ success นะฮะแต่ว่าราคาจับต้องได้นะฮะ อ่ะอันที่สองว้าวอันนี้มีความหัวเห็ดมีความแบบเป็น professional มีความแบบฉันคือน้องฉัดแล้วฉันมีด้ามแล้วฉันจะมีความแบบ ทับทับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจุ่มน้ำก่อนฮะ
แม่จุ่มแล้ว
อ๋อจุ่มแล้ว
แม่เอารองพื้นใส่มือ
อ่ะอ่ะอ่ะทำทำทำอ่ะใส่มือปึ๊บแล้ว warm เหรอ
ใช่
หมุนโมเป้อย่างนี้เหรอ
อ่าอ่าแล้วแม่ก็เอาลองเอาแทบแทบหน้าดู
เฮ้ย ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้โอเคมันเข้ามือแล้วมันก็ไปเรื่อยแล้วมันก็ดุกดิกแล้วมันก็ไหลยาว เฮ้ยว่ากี่อุ๊ย แกเกลี่ยดีนะ เฮ้ยอันนี้โอเคกว่ามากๆกว่าอันแรกเลย อันนี้ฉันรู้สึกว่าง่ายกว่าพอหัวมันกว้างกว่าพอมันมีด้ามจับข้อดีของมันเลยก็คือมันกะน้ำหนักได้เว้ยเรากะน้ำหนักกดแรงเกลี่ยได้อะแต่พอมันเป็นจับฟองน้ำทั้งอันน่ะกูรู้สึกว่ากูทำไม่ถูกอะกูทำไม่เป็นด้วยตูมจะทำเองก่อนหนึ่งข้างและให้คนอื่นทำเพื่อให้รีวิวคู่ว่าถ้าเป็นคนอื่นแต่งเป็นยังไง
ฉันแต่งเก่งมาก
กูระเบื่อมากเวลามีข่าวดีเจมะตูมทำธุรกิจสีเทาอีสัตว์ไม่จริงหน้ากูต่างหากที่เทา มึงจำผิดเอ้ยอันนี้ดีนะ
อืม
มันหน้าไบรท์แล้วมันดูเกลี่ยละเอียดแล้วมันดูแบบเข้าเข้ากับเนื้อผิวไปเลยเว้ยเธออันนี้ดีนะอันนี้ถือว่าโอเคในราคา น้องสิบแปดน้องบรรลุนิติภาวะแล้วน้องยี่สิบเอ็ดอันนี้น้อง feel เข้าผับได้แหละ packaging ก็จะมีความเหมือนแบบว่าไข่สั่นญี่ปุ่นนะฮะ ผิวสัมผัสไม่รู้เหมือนกันไหมอุ๊ยไม่
อันนี้จะนิ่มกว่า
ไม่เหมือนอันนี้จะนิ่มไปเลยอันนี้จะนิ่มแบบนิ่มแต่อันนี้แข็งแข็งแบบแข็งกว่ามากๆแข็งแบบโอ๊ยเจ็บ พี่เบิร์ดว่าทุกคน <laughs> อ่ะลองดูก่อนแม่อ่ะลอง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 แกงแกงอันนี้เขาน่าจะแบบมาให้จับอย่างนี้เนาะใช่ปะ
โอ้ฉันว่าน่าจะใช้ส่วนนี้ว่ะเนี่ย
กูไม่ใช่ใช้ส่วนนี้สิ
อันเนี้ยมันซอกตามตรงนี้
ใครจะมาใช้ส่วนทู่อีปาก็ต้องใช้ส่วนแหลม เอางี้กูทำของกูด้านแหลมอีปาทำด้านทู่
อ่าเออเออเออ
ใช่ปาตาม เจตนามึงโอ้โหนะ เอ๊ะ ไม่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 เอ๊ะไม่เอ๊ะกูถูกอีปาผิด เดี๋ยวมาดูเลยระหว่างทู่กับแหลมฝั่งใครเกลียดเนียนกว่ากันอะกูดูเลยกูมั่นใจว่าของกูเพราะว่าแหลมอะมันจะได้เข้าไปตามซอกอย่างนี้ได้ อุ้ย ใจเย็นๆยังเกลี่ยไม่ละเอียดเอ้ยมันไม่นิ่มนะแต่มันก็ไม่แข็งมันก็รู้สึกว่าแน่นอันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพัฟที่มาแปรรูปมาเป็นรูปรูปทรงมงรีแต่มันผิวสัมผัสตอนเนี้ยเหมือนเป็นพัฟไม่เหมือนเป็นฟองน้ำหุยฉันเกลี่ยดีอ่ะแก ฉันแต่งหน้าดีมากเลยอ่ะกลัวน้องฉัดฟองอ่ะ อ่านี่ไงถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเป็นคราบมันปื้นเราก็สามารถใช้ตรงหัวแหลมๆนะคะเพื่อนๆใช้ตรงหัวแหลมๆสไลด์ได้อีกคนที่ใช้หัวทู่คือตลกเดี๋ยวมึงอายต่อหน้าคนนะมึง สำหรับมะตูมหมอเอาจริงๆปะยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เกลี่ยละเอียดเท่ากับอันเมื่อกี้มากแต่ถามว่าผิวสัมผัสแน่นไหมน่าจะอยู่เกาะติดผิวนานระดับหนึ่งแต่ไม่ได้รู้สึกว้าวขนาดนั้นตาคุณปาร์คไหนดูสิ
โอ้โหดีมากเลยนะ
ยัง มันจะมาด้านนี้ได้ยังไงวะใช่หรอถ้าใช้อย่างนี้ก็ใช้พับดีกว่าไหม
ไม่รู้ว่ามันมันมันแล้วแต่แบบแล้วแต่จุดไงอย่างอย่างตรงเนี้ยมันเหมือนเหมาะกับแบบตามซอกปะอันเนี้ยมันเหมาะแบบเหมาะแบบเกลี่ยทั่วหน้าไงแม่
เดี๋ยวกูขอดูคุณภาพแล้วกันวัดที่หน้าไปเลยว่าฝั่งใครอ่ะดูเนียนกว่าจมูกยังเป็นปื้นอยู่เลยมันจะมาเนียนอะไรไม่เนียน
นี่ไงก็ใช้ตรงนี้เลยแม่
อ่ะเห็นไหมมึงก็กลับมามึงกลับมาใช้มึงกลับมาใช้ตรงแหลมมึงกลับมาใช้ตรงแหลมทุกคนมัน ยุติการถ่ายทำมันกลับมาใช้ตรงแหลมอยู่ดีเห็นไหมกูบอกแล้วมันต้องใช้ตรงแหลมสำหรับนี่นะถ้าดูจากหน้าใกล้ๆนะฝั่งที่หัวแหลมดีกว่า ถ้าสังเกตดูดีๆนะฝั่งที่หัวแหลมทำให้ผิวอะเนียนเบลอรูขุมขนได้ดีกว่าแต่ฝั่งอันเนี้ยพอมันเป็นแผ่นที่มันเป็นหน้ากระดานเป็นฉาบอะมันเป็นก้อนปุ๊บก้อนปุ๊บก้อนปุ๊บแล้วพอเกลี่ยยากแล้วเห็นปะมันเลยดูตรงนี้เป็นวงขาววงขาว
อืม
ไม่สวยยังไงฉันก็รู้สึกว่าฝั่งนี้ดีกว่าถือว่าปาร์คไม่ประสบความสำเร็จนะในด้านเนี้ยเสียใจตังอันที่สี่น้องยี่ห้าและน้องเบญจเพสรูปทรง texture หรอเหมือนอันเหมือนอันแรกเลยอันนี้มันเป็น feel แบบลายแบบลายหินอ่อนสำหรับใครที่แบบรักในการแต่งบ้านและมีไว้หน้ากระจกก็จะมีความตอแหลนิดนึง
ไม่แน่ใจว่าฟองน้ำมันจะเปลี่ยนรูปไหมไม่อย่างอันเนี้ยมันพองขึ้นไง
มันเปลี่ยนรูปได้ด้วยหรอ อ๋อเออว่าพอ
ใช่มันขยายตัวไง
ไม่มันแน่นกว่าอันนี้โดนน้ำแล้วไม่ขยายตัวว่ะหรือว่าเราทำให้มันขยายไหม โอ้โอ้โอ้โหเกลี่ยดีกว่าทุกอันเลยตอนนี้ หายไปเลยไง เฮ้ยมันแสดงว่าดีการที่เกลี่ยลงรองพื้นแล้วมันหายมันกลืนไปกับผิวเลยถือว่าดี อันนี้ไม่วอกไม่ลอยดูเหมือนไม่ได้แต่งทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติที่สุดเฮ้ยแกไม่เล่นนะ
อืมอันนี้เนียนเออ
ไม่เล่นนะอันเนี้ยน้องเบญจเพสนะจำไว้ไป
อืม
ดี ไอ วาย หาน้องเบญจเพส เฮ้ยอันนี้โอเคเลยอะเฮ้ยอันนี้ดีกว่าทุกอันแล้วว่าใช้อันนี้ที่หนึ่งแล้วนะมันเกลี่ยแบบปกติอะกว่ากูจะได้ครึ่งหน้าปะกูต้องใช้มือมึงรู้ใช่ไหม
อืมใช่
อันนี้มันแล้วทำให้ผิวดูเป็นธรรมชาติมาก
อืมอืม
ตาหล่อนแต่งแล้วอุ๊ยเราเห็นของต้องการนะอันนี้ดีอะยี่สิบห้าเหมือนใช้นิ้ว
อืมอืม
เหมือนใช้นิ้วเกลี่ยลงไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะมะตูมชอบใช้นิ้วนะเพราะว่าการที่เรามีอุณหภูมินิ้วที่มันร้อนๆอ่ะมาโดนอ่ะมันทำให้เกลี่ยง่ายขึ้นคือการใช้นิ้วอ่ะข้อเสียของมันเลยก็คือการใช้นิ้วมันอาจจะไม่ไปถึงทุกซอกมันจะเป็นรอยและเป็นคราบอืมมึงว่าไง
อืมอันนี้โอเค
อันนี้โอเคตอนเนี้ยฉันเป็นคนที่กลายเป็นคนหน้าเนียน
อืม
เลยแต่ดูเหมือนแบบแตะแต่งหรือไม่แต่งวะซึ่งทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามะตูมใช้รองพื้นตัวเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนอยู่ที่ฟองน้ำแสดงว่าฟองน้ำมีส่วนมากอันนี้ว้าว Amazing ฮะอุ้ยอันนี้ดีขนลุก ตัวสุดท้ายที่เขารู้สึกว่า luxury กว่าคนอื่นเลยน้องยี่สิบเจ็ด
น้องมีฐานมาให้นะ
น้องมีถ่านมาเอ้ยซึ่งน้องตอแหลนะถ่านน้องก็คือไข่ต้มตอนเช้า ที่โรงแรมซึ่งกูบอกเลยนะโอ้โห มันไม่มีอะไรพอดีไปกว่าไข่แล้วมันเป็นของมึงหรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด ไอ้มึงคือพี่น้องกัน อีเนี่ยคืออีเปีย อีนี่คืออีน้อย มาด้วยกัน มุนนินมุตตากระสลองซองปีบมึงจำไว้นะเขามาด้วยกันแต่อีเนี่ยมันหัวสูงมันทะเยอทะยานมันก็เลยไปเอาไอ้เฮียเนี่ย มาอยู่กับมัน และอัพตัวเองไปอยู่อีกเชลฟ์หนึ่งจากสิบสี่บาท มึงขึ้นแม่งเป็นยี่สิบเจ็ดบาทไปเลยแต่มึงคืออันเดียวกันนะ เราขอเรียนแจ้ง ดี ไอ วาย ตรงๆว่ากูจับได้ ด้วยหน้ากูตอนนี้ และตอนนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับฟองน้ำแต่งหน้าสำหรับห้าชนิดห้าราคาในแบรนด์ ดี ไอ วาย ค่ะเรามาเริ่มทุบแรกก่อนเลยฟองน้ำน้องสิบสี่นะครับ texture ถ้าแช่น้ำแล้วก็จะบวมขึ้นมานิดหน่อยไม่น่าจะทนทานมากมากๆอะครับ ชำรุดง่ายแน่นอนดูจากมือที่มะตูมสามารถฉีกขาดเขาได้เลยส่วนตัวตูมมองว่าอันนี้มีไว้เพื่อแก้ขัดแบบไปงานข้างนอกแล้วลืมแล้วซื้ออะไรอย่างเงี้ยโอเคได้แต่ว่าถ้าใช้งานประจำอย่างเงี้ยขออนุญาตบอกตรงๆว่าไม่ทุบครับอันแรกไม่ทุบนะฮะมาอันที่สองครับน้องสิบแปดบาทครับอันเนี้ยตุ้มบอกเลยนะว่าตุ้มชอบที่เขามีด้ามจับอันดับแรกคือมือเราไม่เลอะมันดูสะอาดสุดในบรรดาห้าตัวที่สำคัญคือตัวเนื้อฟองน้ำข้างบนเขาอะแข็งเหมือนพับเลยเกลี่ยง่ายด้วยอาจจะเข้าซอกจมูกได้ไม่ง่ายมากนักแต่เนื่องจากว่าพอเขามีด้ามมาแล้วมันกดเข้าอ่ะมันเลยเข้าไปช้อนตรงนี้ได้ง่ายเหมือนกันนะครับในราคาเพียงสิบแปดบาทเท่านั้นมะตูมขออนุญาตบอกตรงๆว่าหมายเลขสองฟองน้ำสิบแปดบาทขออนุญาตทุบครับผม มาที่สามนะครับสำหรับฟองน้ำสองหัวหัวแหลมกับหัวทู่ในอันเดียวกัน texture จริงๆอะคล้ายๆกับอันที่สองอะแหละความยืดยืดหยุ่นเลยนะฉีกไม่ขาดฉันฉีกไม่ขาดไม่เหมือนอันแรกเนี่ยฉีกฉีกยากฉีกยากฉีกไม่ขาดตูมรู้สึกว่าเขาเด้งหนึบรับกับผิวดีข้อดีเลยนะส่วนข้อเสียก็คือเขางงอ่ะการจับมันยากมันการจับมันต่างกันนะอันนี้มันจับง่ายกว่าเห็นปะมันล็อกเข้านิ้วแต่อันนี้มันเหมือนแบบพอมันเลอะรองพื้นฝั่งนี้ไปแล้วอ่ะพอเราจะมูฟฝั่งอ่ะเราต้องมาจับมันทำให้มือเราเลอะไปหมดเลยอ่ะอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าผิวสัมผัสฟังก์ชันน่ะดีแต่รูปทรงขออนุญาตไม่ทุบนะฮะมาตัวนี้ทุบค่ะ ยี่สิบห้าบาทค่ะทุบค่ะดีค่ะแน่นค่ะติดค่ะทนค่ะเกลี่ยกระจายค่ะช่วยคนอื่นได้ดีมากค่ะดีอันนี้ต้องมีไว้ติดบ้านสำหรับสายบล็อกเกอร์รีวิวช่างแต่งหน้าช่างทำผมเด็กหอเด็กเหี้ยเด็กแต่อะไรก็แล้วแต่ต้องมีฟองน้ำยี่สิบห้าบาท ดี ไอ วาย ลายหินอ่อนอันนี้ติดบ้านไว้ขายดีมากจ้างพรีเซนเตอร์ได้ไหมอยากขึ้นบิลบอร์ดกับอันนี้ ตัวสุดท้ายนะครับเรามาดูผิวสัมผัสเขากันฮะเขาขยายใหญ่ขึ้นคือเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนตัวแรกมากหรอกเขาเนี่ยรูปทรงเหมือนตัวที่สี่แต่ตูมรู้สึกว่าเขาไม่ได้คงทนขนาดนั้นถามถามว่าสามารถฉีกได้ง่ายๆไหม ไม่อยากจะบูลลี่นะแต่ว่าเอาจริงๆปะมันคืออันที่หนึ่งเลยจริงๆมันก็คล้ายๆกับอันแรกเลยอะครับจริงๆมันเหมือนตัวแรกตัวสิบสี่บาทเลยอะครับเพียงแค่เขามีอันนี้มาอันนี้เรารีวิวตรงๆเลยเนาะมันมีอันนี้มาให้มันก็เลยกลายเป็นแพงสุดยี่สิบเจ็ดบาทจริงๆอันเนี้ยมันก็เหมือนราคาเดียวกับสิบสี่บาทแหละที่เหลือเราได้อันนี้มาเพิ่มก็จริงๆถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันตื่นมาแล้วฉันจะแต่งหน้าออกไปข้างนอกแต่ว่าฉันต้องแบบกินไข่ต้มก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยโอเคจะแต่งหน้าแล้วนะอุ้ยหิวไข่จังอ่ะกินไข่ไปด้วยแล้ววางไข่แล้วก็แต่งหน้าแล้วก็เอาหยิบไข่มากัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมาะ มันจะมีใครแดกไข่ตอนแต่งหน้าวะ มันไม่จำเป็นต้องมี คือจริงๆตุ้มงงเหมือนกันแต่ว่าคือเขาอยากจะมีไว้แบบประดับให้มันดูตลกตอแหลอะไรอย่างเงี้ยตุ้มก็เลยอะโอเค ถือว่าเป็นค่าแบบค่าแต่งบ้านละกันในราคา ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ส่วนตัวแล้วอะไม่อยากตอแหลนะ ไม่ทุบครับ ขออนุญาตไม่ทุบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ตรงประเด็นมันไม่ตรงประโยชน์เลยอะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทุบตามตูมฟองน้ำแต่งหน้านะครับ เราทุบน้องเบอร์สองน้องเบอร์สี่นะครับจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะไปทุบตามตูมก็ไปดูได้ที่ช็อป ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เลยจริงๆมีขายทั่วไปหรือว่าจะสั่งจากทางเน็ตมาก็ได้นะครับ อย่างที่บอกยังย้ำอีกครั้งว่าที่มาทุบให้ดูเนี่ยไม่ได้ต้องการมาบอกว่าชนิดไหนดีกว่าชนิดไหน เพราะว่าการใช้งานมันต่างกันราคามันต่างกัน เพราะฉะนั้นมะตูมขออนุญาตทุบแล้วก็รีวิวตามความต้องการและก็ความสมัครใจของตัวเองโดยด่วนเลยนะฮะและที่สำคัญคือมันไม่มีใครดีกว่าใครหรอกมันมาจากแบรนด์เดียวกันทั้งหมด เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูแล้วก็เลือกช็อปเลือกใช้กันตามใจชอบได้เลยนะครับแม่เสียดายหมดเวลาอีกแล้ว วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กลับมาเจอกับรายการทุบตามตูมได้ใหม่ในช่วงไหนก็แล้วแต่กูจะทุบนะฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กำลังใจทีมงานกับช่อง YouTube ดีเจมะตูมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับรายการทุบตามตูมสวัสดีครับ